คลิปนี้มาดูเหรียญพระครูวราภรณ์ของวัดทรงธรรมอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเหรียญพระครูวราภรณ์นี้ไม่ได้บอกพ.ศ. ปีที่สร้างนะเป็นเหรียญที่สร้างมาคมชัดสวยงามอันดับแรกการดูเหรียญนี้เนี่ยมันดูตรงหน้าอกของพระครูวราภรณ์เนี่ยตรงสังกตินี้จะมีตอกโคดคมชัด ลึกเข้าไปใช้มือตอกนะโคดนี่ต่อมาเนี่ยมาดูเม็ดไข่ปลาในดวงตาของพระครูวราภรณ์นะคมชัดเป็นเม็ดไข่ปลาเล็กๆข้างใน2เม็ดสังเกตดูนะมาดูคำว่าพระครูวราภรณ์เนี่ยเป็นตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งเป็นแท่งขึ้นมาแบบนี้นะที่เหลือเรามาดูรายละเอียดของลายขนก ของเหรียญเนี่ยคมชัดการแกะบอกการแกะพิมพ์นี่คมชัดนะอาสนะที่พระครูนั่งอยู่เนี่ยต้องคมชัดนะเป็นเส้นขึ้นมาแบบนี้เป็นเส้นเป็นแท่งขึ้นมาด้านล่างของอาสนะนี่จะมีเส้นเกิดขึ้นมาจากการแกะพิมพ์นะนี่ที่เหรียญดูนี่จะเห็นชัดต่อมาเดี๋ยวเรามาดูขอบตัดของเหรียญบ้างขอบตัดของเหรียญจะเป็นขอบตัดปั๊มครั้งเดียวขาดคมชัดแบบนี้ ตรงนี้จะมีเส้นเป็นขั้นบันไดเกิดมาจากการปั๊มนะนี่สังเกตดูเวลาส่องกล้องดูนี่จะเห็นคมชัดเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเหรียญบ้างด้านหลังของเหรียญจะมียันตรงนี้จะมีเขียนคำว่าวัดทรงธรรมพระประแดงนี่ตัวหนังสือนี่คมชัดนะ ห่วงเจาะนี่จะห่วงเจาะเล็กๆจะมีรอยปิ้นเกิดขึ้นมาจากการเจาะนี่เวลา ส่องกล้องดูนี่จะเห็นรอยปิ้นคมชัด แบบนี้ก็จะย้ำทุกครั้งเนื่องจากที่เรานำวัตถุมงคลมาถ่ายทำนี้เราไม่มีจุดประสงค์นำมาจำหน่ายนะแต่เรามีจุดประสงค์เพื่อมาทำคลิปให้รับชมในการศึกษานะ